ดีครับพี่
เอา
ต้องขอลูก
น้อง
สวัสดีค่ะ
เด้
ครับเพจวีรศักดิ์ Official ครับ
โอ้ยเนาะ
กราบสวัสดีมิตรรักแฟนเพลงพี่น้องนะครับอันนี้ที่รักยิ่งของหนึ่งสารหมอลำเสียงที่หก
แม่ เฮ็ดคืออันนั้นเนี่ยเฮ็ดคือพี่แดนไหม
เลย
มาถ่ายไก่ถึงมันสิบ่ยืดติเอาเอาไม่ยังละบัดนี้
เออ เอาอีหล่าสวยๆมองนี่
ขอโทษขอโทษพี่ๆสื่อนะคะ
โอ้ยซื้อกับใจแม่นหลาย
เพราะว่าตอนนี้ ยังไม่อนุญาตให้สัมภาษณ์ค่ะ เพราะว่าตอนนี้
ซื้อซื้อกับใจแม่นหลายบังดูบังดูบังซื้อดู
โอ้
มันสิบ่ยือบอกค่ะถ่ายไก่มันสิบ่ยือบอก
โอ้ยสู
แบบ
ไอ้เฮ็ดบาปเฮ็ดเวียนลูกเนาะพี่
เป็นยังไงก็คือได้โทรหาก่อนก็ได้โทรหาหมู่หาพวกก่อน
คักซะ เงาหงอยสาวซอยนั่งอยู่ผู้เดียวโดนแล้ว
อีหล่าซื้อหยังกว่าแม่จำซื้ออีหล่าบ่ทันได้
มานั่งถามหมู่
มากกี้ค่ะแม่มาร์ค
น้องมาก
แมน
มานั่งถา
อืม
นั่งมาร์คนั่งมาร์ค
ซ้อมพี่น้องนั่งอีกหน่อยข่อย
แม่จำซื้อท่านได้อยู่
นั่งถาซ้อมนั่งเงาอยู่ผู้เดียวต่อ
กระโทรหา
น้องมาก
ซ้อมบ่ได้มาหอด
ไม่มากไม่มากอะไร
ขนาดออกฉากน้ำกันแม่จะเสียเอิ้นวางใดแม่
เอา กำไปทางนั้นนั้นผู้ใดล่ะขนาด
แล้วดีมากติดสายหนึ่งอยู่ซะ
เอาก็แม่โทรหาหนูไง
เออมันสวยๆตรงนี้น่ะ
โอ๊ยแม่อุ้มโทรมา
แต่งตัวมันคือสิไปเที่ยวทะเลแต่น้อพอเอ้ย
สีสวยๆ
อะไร
เอาอารมณ์จะได้จังบ่ออกเพราะหยัง
มันบ่ติดจอนบ่ได้เสียปลั๊กไฟ
สวัสดีจ้าพี่
บ่เสียบปลั๊ก
เป็นจังไดเนาะมื้อนี้ก็เป็นส่งเปิ้นเวินแต่เนาะคุยลุยแต่
อ่ะ
ป้าคือแต่ง
เนาะ
เอาเพิ่นกับปุ้ยลุยซุมื้อนั่นล่ะหา
ตัวรอเนาะ
ปิ้นกล้องอันถ่าย
ว่าหลาย
YouTube ดี เพราะว่าเวลาเขาปิ้นกล่องมามันยังพอเบิ่งนะ
ก็เลยต้องแต่ง
แบบว่า
แต่งตัวผู้ดีเนาะแม่
ดี
เออใช่สุจิพานเทลงามมาเนี่ย
บอกไงคือซื้อหลายว่าซั่นเถอะ
เมื่อวานนี่
ซื้อหลายว่า
เมื่อวานแม่เห็นได้เพิ่นแม่นตาไปใส่กล้อง
เกือบได้หยัง
บอกไงคือซื้อหลายว่าซั่น
ได้เกือบไป
ซื้อหลายทุกมือนี้ซื้อมวลชนหลาย
ก็เลยบอกกล้าแบบว่าแกง
ก็ได้ประกาศสกมกแล้วนะครับ เพราะว่า
เสียตัวนี้ค่ะพี่
อ่ะ
ดูดีให้
อวยกล่องอวยไปอวยมาเอ๊ะ
ใส่เป็นตามาขึ้นห่วง
เดี๋ยวขอผู้อื่นหลับคุยลุยไปมา
บอกคำว่าแบบไหมดูล่ะคืออะไรแถวไหมดู
อะไร
คำว่าแบบเนี่ยคืออะไรแถวไหมดู
แม่บ้า
เจ้าของมีบ่ฮะนี่ช่อง YouTube นั่น
นี่
คือบ่
อ่านมันสึกงานมาเลยไทยมันมูไปเลย
คือบ่ทายลูกน้องเกียร์เนี่ยเดี๋ยวตัวลูกน้องมาทายเจ้าของแท้
เกือบได้หยัง
แม่เอฟ
งานนี่เด้มือมือสอบมาคิดงาน
บอกมื้อนี้ซ้อมมาไหนนี่
ไปจัดการลูกบอกไปจัดการลูกลูก
ป๊าดยอดผู้ยอดผู้ชมมาพุ่งขึ้นพุ่งขึ้นแท้บัดนี้ขอบคุณค่
พี่เป็น
ในไลฟ์สดเตะ
ะ
เนี่ย
แม่นครับ
วันนี้แฟนคลับแม่ไฟด้วยครับ
ไปบอกไอ้จอยมาเปิดพัดลมนะ
ครับ
นี่นี่แล้วยังตำรวจนี่บอกเราผมพัดลมเกินสองตัว
ถ้าเปิดเครื่องเสียง
หัวหน้ามื้อนี้อะไรเรื่องอะไร
นี่แหละคือความฮักความแพงของทีมงานพี่น้องสังเกตเบิ่งโลดค่ะจังซี่ล่ะ
เรื่อง
นะ
พี่เอกเลาก็สิมักเว้าหยอกหัวหน้าอืม
อีหยังละบัดนี้ทางนั้นก็ไม่ได้สุด
เรื่องหน้าขี้นี่มันเป็นเรื่องจุลศิษย์เบอร์ดิ
เอา
คือว่าจังซั่น
เอาอย่าเข้าใจผิด
หัวหน้าก็ได้เนาะ
แม่พูดจะบอกจุลศิษย์เบอร์
แม่ว่าดีค่ะ
รู้จักว่าว่าอย่าง
จูราสสิกแปลว่าไดโนเสาร์ World แปลว่าโลก
แม่ไปเจ้าจะมาหาบอกไปตัวไปถีบเด้อ
อิหยังซั่น
เพราะว่าข่อยเป็นไดโนเสาร์ด้วยนี่เจ้าหูจักบ่
เอาตอนนั้นแม่ปีแม่เข้าวงการใหม่ๆมันมีหนังเรื่อง Jurassic Park กำเนิดใหม่ไดโนเสาร์
เออมึงดูผมความเย็บไปไปทางไทยแล้วมาไปอยู่ไก่หัวหน้าแท้
โบไม่ได้ใจเขา
เอาไม่ไก่เนี่ยโอ้ยเรามีแต่ยูทูบเบอร์
หัวหน้าหัวหน้าว่าต้องต้องแต่งตัวดีๆเพราะว่า
คุณนะ ตาช่องล่วงโลกกับมาแล้ว
ลูกน้องมีแต่ยูทูบเบอร์แล้วว่า
อ่ะ
อยากเดี่ยวล่วงโลก
เด้
เอาบันนี้ครับกล้อง
ปื๊ดยอดผู้ชมแหมพุ่งขึ้นพุ่งขึ้นสิสองร้อยแล้ว
ครับแม่ อันนี้ ในอะไรในเพจป่ะครับ
เพจไฝทองอันแม่นั่นล่ะที่เป็นรูปโปรไฟล์คู่กับหัวหน้านั่นล่ะ
เอาพี่น้องครับอันอันนี้บรรยากาศก่อนซ้อมนะครับ
ครับนี่แหละบรรยากาศก่อนสอง
พี่น้องสิภาพเบื้องหย่อนเบื้องหลัง
เมื่อคืน
แม่เด้เจ้าเฮ็ดหยังอยู่เจ้ามาทาย
ว่าฉากงามๆมันจังไดมาจังไดนะครับอะไรก่อน
ซ้ำเพิ่นว่าง
เอียงก่อนมาขึ้นเอียงก่อน
เออไล่สดนี่ล่ะไล่สด
เมื่อคืนก็ออกมาดีอยู่
ไล่สดก็ได้ลง YouTube ก็ได้
แต่เบื้องไล่สดเอาย้อนหลังอยู่
ดีครับนี่ครับพี่น้องครับบรรยากาศไอฉากเบื้องหลังนะครับ
เดี๋ยวไปหาไอ้เต้าไอ้เต้านอนนะคะไปหาไอ้เต้านอนด้วยนะคะ
ปรับเปลี่ยนใหม่จาก ปรับเปลี่ยนฉาก ทุก นะครับพี่น้อง
เพราะว่ายายไฝโพสต์หัวข้อว่า ไอ้เต้านอนอยู่
ไม่อันนี้มัน
อันนี้ก็ไอ้เต้าเดี๋ยวนี่
อาจจะงงว่าบาท
ไอ้เต้าน้องแด้เดี๋ยวนี่
สวัสดีครับผม
โอ้ยสวัสดีครับผมปะนะ
อยู่
แม่ภาพนี้ได้ไหมคะ
กูสิเฮ็ดอัน
เฮ้ย
ลง ยูทูบ กูสิวางใดเนาะกูคิดบ่ออก
แฮกสิ
อันนี้ไอ้ไอ้เต้านอนจะไปไหนนี่ลูก
ไปหาพี่เอกวิรศักดิ์ค่ะแม่
เอาไปไปเดี๋ยวแม่ตามไปพอดีเลย
แม่จะเอิญหนูให้ยัง
ไปแล้วสารสารแหน่ Channel ไปแล้ว
จะไล่ใช่เนี่ย
เข้าใจตั้งซ่องให้กันแต่
มามีใบสีของปลอมมั้ย มากี่
คะ
มีใบสีปลอมไหม
วันนี้ เอ็น วาย นะคะวันนี้ เอ็น วาย สองร้อยสวัสดีพี่น้องสองร้อยท่านค่ะ
งั้น เดี๋ยวมันจะสปอยเดี๋ยวให้แม่ เดี๋ยวจะลงให้
เออ
อืม
เดี๋ยวจังว่า
เดี๋ยวจังว่า
อันนี้รับบทเป็นยังครับนี่
เป็นข้ามเกี่ยวจ้า
คำแก้วอันนี้คำยังก่อนนี่
บีพียังไม่มานะคะเมื่อวานแม่ไฝก็ถ่ายให้ดูแล้วนะคะบีพี
โอ้ยทศพลอีกคำทศพลบ่
ทายเห็นไหม
วันนี้ขอเป็น
ใส่เป็นตาอีกด้วยรอค่ะ
เอ็นวาย นะคะสลับกันแม่ไฝรักทุกบ้านค่ะแม่ไฝรักทุกบ้านจริงๆนะคะ
ทายอีหยัง พี่ มาทายคิวเป็นหัวหน้าดูนี่
มาจ้าพี่
ไปทายลงสองโดนแล้วก็
เมื่อวานแม่ไฝไทย เอ็นพี
มาเสียตั้งหัวโปก
มื่อนี้แม่ไฝไทย เอ่อ เอ็น วาย เมื่อวาน บี พี นะคะ
มือต่อไปพี่เด้อ
มือต้นหนาเป็นยังก่อน
บีพี ยังไม่มา บี พี ยังมาไม่ถึงนะคะ
พี่เอ็ม พี่มาร์กอี
แม่ไฝรักทุกบ้านรักลูกทุกคนอยากให้พี่น้อง
บ่ได้เด้นี่ วายดีเด้นี่ วายดี
หนึ่ง
รักทุกคนเหมือนกัน
สอง สาม
อันนี้เพิ่นจะท้ายลงช่องเจากของเด้น่ะ
สวัสดีครับสวัสดีนะครับผม
สวัสดีค่ะ
เอาเบื้องหลังก็ได้ซั่น
แฟนๆที่ติดตามทางช่องหมอลำงานวิหกนกพงศกรนะครับ
เอาเบื้องหลังเนี่ยหมายถึงว่าเขาได้เบื้องเบื้องหลัง
บ่ได้อัดคลิปกับน้องยูกิมาโดนแล้วนะครับยานพี่น้องคิดฮอดยานพี่น้องคิดถึงนะครับ
อืม
วันนี้ก็เลยมาแทนความคิดถึงก่อนซ้อม
พอดีเลย
มีเวลาว่างพอดีนะครับ ก็เลยถือโอกาสนี้นะครับ มาอัดคลิปกับน้องนะครับ
ซ้ำก็บ่เป็นหยังแม่โทรศัพท์มาอัดโหลด
ให้พี่น้อง หายคิดฮอดกันนะครับแล้วเราจะทำอะไรกันดีเนี่ยอัดคลิปแล้วเนี่ย
มันบ่เป็นหยัง เออกระทายจังซี่ตัว
เอาเสียนี่ยังสั่น
ป้าดารา
ตอนนี้กำลังจะซ้อมเดี๋ยวไอ้ถามความรู้สึกก่อนว่าการที่ได้รับบทเป็นคำแก้วเมื่อคืนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
เบื้องหลังพี่น้องเพิ่นเจ้าผู้ได้ผู้ติดตามเพิ่มตัว
ก็รู้สึก กับปกติดีได้ไอแต่ว่าแบบ
ก็แล้วแต่เจ้าเจ้าสิถ่ายลง YouTube ผู้เดียวก็แล้วแต่เจ้า
ก็บ่คุ้มค่าสำไรที่แล้วนั่นแหม
เป็นอย่างครับคืออย่างครับและที่เราเรียกว่าคุณครับ
ให้เว้าบ่ ให้เว้าบ่ผู้ไทย บ่เบาดีกว่า
เป็นยังบอกไอ้ฟังก่อน บอกมาตรง
บ่ล่ะ
ๆ เสียงหัวใจมันบอกตอนนี้คือรับรับรู้แล้วว่าเป็นยังเป็นยังคือแบบว่าคุ้มค่า
ข่อยสั้น
ทำไมเอาพี่พูด
เพราะว่ารอบที่แล้วไม่มี love scene ครับ ใช่ไหมใช่ไหม
เอาคือเดาจืด
เอาเนี่ยเดาว่าถือเอาที่ต้อง
พี่น้องเบื้องผู้ไทยด้วยบ่นี่นี่คือเบื้องหลังที่เราอยู่ด้วยกันเรามีความสุขนะคะพี่น้องเฮาหักกันแบบนี้แหละค่ะว่าพี่มาหามาแล้ว <laughs>
อันนี้ช่องยังนี่
อันนี้ช่องอะไรคะนี่
ช่องคลอดช่องคลอด
ปาดอันนี้ช่องนี้ยังอะไรเสียสีส้ม
สารเน่ Channel
มวนมวน
ดักแด้ Channel ค่ะ
อันนี้มันนั่งอยู่นี่มันช่องนี้ยังสันนี่
อยู่ในละครแล้วนะครับ
มันจะยังควอดอ่ะ
ช่องคลอด Channel
บัดนี้ถ้าออกมาประยุกต์เพชรเป็นอยู่บนเวทีหมอลำก็จะออกมาแบบยังไงนะครับ ก็ไปติดตามดูในไลฟ์สิบเก้า จะได้ไม่ลืมกันนะครับผมรับรองว่าฟินแน่นอนนะครับละมุนแน่นอนเมื่อคืนนี่ก็ฟินไปแล้วขนาดว่าได้หอมแก้มได้พี่น้องเมื่อคืนนี่
เอาเอา
เออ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 หัวหน้ามือมือมือครับมือ
คันแน่จริงหอมแก้มให้เพิ่งนะ
เอา
โอ้ย
อย่ามาหาทาง
ใจว่าใจ
<laughs>
ใจว่า
บ้านก็หลายชื่อ
ว่าใจเลยว่าใจเลยเนี่ย
ป้าดพี่น้องดูสามร้อยสวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องสามร้อยท่านที่ดูอยู่ตอนนี้นะคะ
ไม่ต้องไปสนใจนะ เพราะว่าเราเราเราต้องดูกล้องนี้
เอา
เดี๋ยวเดี๋ยวให้นักข่าวเขาจับหน้า
เบื้องหลัง
ให้นักข่าวเขาสร้างความสามารถเอง
เดี๋ยวปาลาจี้เขาจะได้
โอ้ยเป็นสองนี้ยังเนี่ยล่ะนี่มาหลายกระดอก
สวัสดีพี่น้องช่องผู้ติดตามช่องคอด Channel นะครับ
เดี๋ยวอ่อนแก่ข้าวกันพี่น้องบอกว่า เอ๊ะตอนที่ไทยอ่ะตอนที่เล่นแม่นาคเดวิสซิเทิร์นอ่ะเป็นยังแบบนกนกหอมนองอีหลีเห็นแบบนั้นอีหลีบอกมันมันเหมือนแบบมันมีคนมาพูดนะครับ ผมบอกเลยว่า ก็หอมจริงๆ
น่า
ยอกยอก
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ไม่ใช่นะครับ
ใช้มุมกล้อง
ใช้มุมกล้อง
อืม
พี่อยู่ห่างหนานั่ง
เออ
คือ
ฉากที่ฉากที่นอนอยู่ตรงอันนี้ใช่ไหมแพร
แม่ก็ประมาณนี้นะครับ
มุมกล้องมุมกล้อง
แบบไหนแบบไหนประมาณไหน
คือไม่ต้อง
นั่นน่ะเนี่ยฮะ
ว่ากล้องอยู่ฝั่งนั้นใช่ไหม
เออเออเออกำลัง
พระเอกก็จะทำอย่างนี้
นี่เออนี่เขาเรียกใช้มุมกล้อง เออ
อ๋อ
เขาไม่ได้หอมแก้มไม่เรียกเขาดมโกกหู
เพราะว่าเพราะว่าหัวหน้าเขาเพิ่นเคยผ่านการเป็นดาราเคยแสดงภาพยนตร์มาก่อนเพิ่นฮู้ดีว่ามุมกล้องมันเป็นแบบไหน
แม่นอนไปได้ก็อยู่อดเอาประเภทไทย
เมียเราพอไฟ
อืม
อุ้ยพอไฟพอนาผมมาศูนย์แต่บัดนี้
เมียไฟสะดอก
แต่ว่า
ว่านาเพนหูจักมุมกล้องแต่ว่าเฮาหูจักแต่มุมมืด
อืม
มาพอลุงดอน
พี่น้องครับอยากให้นกกับน้องยุกีนะครับ
มีพี่น้องหัวลุงดอน
พี่น้องก็สามารถคอมเมนต์ไปได้เลยนะครับ เดี๋ยวนกกับน้องจะมาอ่าจะจะมาพิจารณานะครับ ว่าเราจะสามารถทำได้ไหมนะครับยากหน่อยแบบเป็นหนึ่งความคิดเห็นนะครับ แล้วก็ฝากช่อง YouTube ของทีมงานหมอลำเสียงหกทุกคนด้วยนะครับ
อุ้ยดีใจจังเลย
แพนมันเป็นหยังแพนมันเป็นหยัง
แพนกล้องมา
เอาเพี้ยนเนี่ยสันเนาะ
อ่า
เอกวีรศักดิ์ Official
นูแพ้สารเน Channel
ไฝทอง Channel ค่ะ
อันนี้
ดักแด้ Channel ค่ะ
เบาแล้ว
พี่น้องบอกว่าเอาคืออยู่น้ำกันหลายแท้อันนี้ครอบครัวผมเด้อ
เบาแล้ว
อืม
เพิ่นอยู่นี่เพิ่นอยู่เฮียนอยู่นี่
เออบอกอยู่นี่
อยู่นี่บ่ได้ไปไส
เฮียนอยู่นี่นะ
ไม่ไป
ค่ะ
ครับบ่ได้ไปไสนะ
ใส่เฮีย
จ้า
แล้ว
ครับ
ไม่ได้ไป
ก็เฮาแย่จมูกแล้ว
แมนแง่จมูกสวอปตลอดนะครับก็เลยสามารถที่จะ
เย่
สวอป
อยู่ร่วมกันแบบนี้ได้ทำการแสดงแบบด้วยกันแบบนี้ได้นะครับ แต่ว่าถ้าออกไปข้างนอกนะครับ ทุกคนก็ต้องสวมแมสใส่ face shield แล้วก็
โอ้ย คำว่ากระต้องนี่เนาะ
ไรอีกแล้ว
อ่า แล้วก็พกเจลล้างมือด้วยนะครับ ผมยังไงก็ดูแลสุขภาพตัวเองนะครับ แต่ว่านี่นกบอกเลยว่าพี่น้องมือแรกนี่พี่น้องต้องขอว่าเบิ้งในไหลสิบเก่าเพราะว่าเอาอย่างตายเขาคือออกเร็วแท้
เปิดพัดลมเนี่ย
บีพียังมาบ่ฮอด
ไปจังสัน
คิดจังไหนอะคือใส่เกือบเป็นอันนี้
ค่ะพี่น้อง
มือ
มือมือ
จริงจังนี่มั้นี่
มือมือ
บอกตรงว่า
มือ แน่นก็นั่น มือ
โอ้
คือเขาอะ
มึงบอกเอาออก
เขากับยันเด็กหน่อยบ่เบิ่งเนาะเขาอายุหลายแล้ว
อยากให้ว่าแน่นก็นั่น
คือเขาต้องแต่งตัวมาแบบเพื่อจะให้แบบว่าเขาได้เลี้ยวเบิ่งเขาแน่นะ
ดึงดูดความสนใจ
ป้าเซนาฬิกา
ดูดดึงนั่นนั่นใช่ดู
นั่น นั่นนั่น
นี่แหละแนวคนมันใจตรง
กูบ่ะ
นายกา
กันมันมี
อื
กู
แนวมัน
เอ้ย
เป็นแบบนี้นะครับ
ม สิแค่ไปใส่สุดๆคือกัน
เพิ่นก็เป็นครูเฮาก็เป็นแต่ขี้อยู่นี่แหละ
เอาแน่
ขี่อย่างแพ้
อัน
คู่ขี้นี่
พี่น้องครับ
อ่ะ
จากหน้าที่เหรอพี่
ทิปแล้วเนี่ย
ฮะ
หานาที
หาหน้าที่
มันก็ได้หาหนึง
เออเอาบอกต่อก่อนจัดจังหน่อย
รอต่อก่อน
กับกาว่าจักสิบเนี่ยโฆษณาจังสิเยอะ
พ่อ ต่อ โอ้ย นี่แม่พูดซิปแล้วนี่แม่
ทิปแล้วเนี่ย
เจ้
บ่พ่อเข้าหรอบ่
บ่เร็ว
พอเศร้าแล้วเอกนั่น
เขาสิเศร้านะเบิ่งในหลายช่องกระดอกกระเดีย
เอาแล้วคุณสิงห์
อ้าวมาแล้วลูกชายมาแล้วสิงโต
ต้องมีสิ
เอ้ามีหอดารารับเชิญ
อืม
ดารารับเชิญมาแล้วค่ะ
ถ้าเราเชิญเขามา
ไอ้เจ้าสิงโตนาเนีย
พี่น้องก็ที่ว่าเอ้า <coughs> นกคือบอกใครอัดคลิปร่วมกับน้องจักเทื่อเพราะว่านกบอกตรงๆเลยถ้าจริง ๆ แล้วเราอัดกันตลอด ที่ผ่านๆมาพี่น้องก็เห็น แต่ว่าคืออยู่ตอนนี้มันเป็นช่วงของหน้าการคิดงาน คิดงาน
งาน
สี่ร้อย
อาทิตย์ต่อ
อาทิตย์ก็
แล้ว
อาทิตย์แม่น
อาทิตย์แมน
เลิศ
ครับ แล้ววันนี้ก็เลยไม่มีโอกาสได้เล่นกับน้อง ปกติที่เล่นน้ำกันตลอดไปไซกันไปน้ำกันนะครับแต่วันนี้เรา ผมต้องมาคิดงานคิดเรื่องเวทีคือน้องน้องตรงนี้ไม่ใช่หน้าที่ของน้อง
แม่น
เอ้า
น้องก็คือมีหน้าที่แกะเพลง
น้องมีหน้าที่แกะเพลงหน้าที่ทำการแสดงทำการบ้านในบทนั้นๆ
แกะ แม่น
ก็ขึ้นหนักบ่แพ้อ้ายเราบัดนี้จะขอมาเฮ็ดหมองนี้เนี่ยอยู่กับหมองนี้ก็เลยโอกาสที่จะได้พอกันหน่อย มีแต่แบบแบบน้องก็ซื้อน้ำมาให้ แล้วก็แล้วก็มาเล่นด้วยแบบๆนะครับ ก็เลยไม่ได้อัดคลิป เราก็จะเสียผู้ใดอัดให้
มีกำลังใจนิดหน่อย
มีกำลังใจนิดนึงมาให้กำลังใจไอ้มายิ้มให้เพราะไอ้มีแห้งหัวใจซิแล้วก็
อื
อืมจะ
กลับบ้านนะครับ
ม
เป็นบอกคือเนาะ
นะครับ แล้วก็มาเจอกันจริงๆก็วันอย่างนี้
กอดกอด กอดได้นะ
คือจังตอนนี้นี่กะ
เอ้
เอ
โอ้ย
ย
้ย
อิสาดิอิสาดิ
เพราะว่าถึงอย่างนี้ก็เรารอซ้อมโอ๊ยเสียอาการเลยนะ
มือชงมือชงอันดับหนึ่ง
เออ
เสียอาการ
ต้องส่งต้องหยัง
เออ
น้องก่อนไปได้เคลื่อนเมื่อนั้นจะว่าเป็นยัง
อืม
อืม
นะครับ
บ่ฮู้เป็น
โควิดซา
เหงื่อ
หยัง
สิจางแน่นอนขอบคุณค่ะ
ออก
อุ้ยอายแล้ว
โอ๊ย
โอ้ย
เฮียออก
ไปแล้วพี่น้องวันนี้หัวหน้า
เฮียแตกเฮียแตก
อุ้ยพวนน่ะ
คอย หัวหน้าคอยเหงื่อแตก
ลีลาเหลือหลาย
เครื่องของ
แล้ว
แล้วก็
แท้
ยังไงก็ฝากติดตามนะครับ ฝากติดตามทีมงานทุกคนด้วย แล้วก็น้องยูกิ พี่เอกแม่ไฟ
ค่ะ
พี่แพ้แล้วก็แม่ดักแด้
สุดหัวหน้าเกาหลีคักวะ
ใช่ครับ
อยากได้ติบัตร
คือตอนนี้น้องยูกิก็
ข่อยใส่คือสิคือเกาเหลานี่
กำลังมีคนติดตามเพิ่มขึ้นทุกวันทุกวันนะครับ ทางช่อง YouTube ไปติดตามเรื่อยๆนะครับ
ครับ
น้องยูกิเฟซอ่ายูอ่า
เฟสเฟส
เป็นยังบัน
อะไรนะ YouTube หนูชื่ออะไรนะ
ยูกิเพ็ญผกา Official ค่ะ
อันยูกิไม่ประกาศนี่จำได้ยูตั้ง
Official
Official เนี่ยมันวายงานผมได้
ตัว F สิออกก่อนดอก
เอา Official ไปว่าอะไรหนูอยากถาม
สัก สังเกตอันเนี่ยก็ของไฟไฟไหมแม่ อันไฝทองสารแหน่บ่
ไฝทองชาแนล
โอ้ยเขาบอกแพ้ติดสารแหน่
แม่น
แมน
สารแน่
ลูกแพรสารแหน่ Channel
ค่ะ
นะครับ อ่าน่าฟัง
อ้าว
ชื่อน่าฟัง
เพราะหนูกับแพ้มันสารแน่อยู่แล้ว
เห็นบอก โอเคครับ แล้วเรามาเจอกันนะครับผมตอนเย็นเดี๋ยวตอนนี้ขออนุญาตซ้อมกับน้องยูกิก่อนนะครับ
ครับ ครับผม ครับผม
บ๊ายบาย
บายบาย สวัสดีค่ะ
ติดตาม
ครับ
ป้าดพี่น้องสี่ร้อยห้า
ทุกกล้องนะครับ
สวัสดีทุกมุมกล้อง
สิบ
สวัสดีครับ
นี่
เดี๋ยวถ้าลูกอ่านนะ
บัด บัดนี้อวยมาทาง
จะถ่ายไก่ร้าย
ท่านอภิมหา
ฟ้าท่วงคือบางแม่ไฟหลายแถ
เอาบอกไกลเดี๋ยว
สี่ร้อยห้าสิบกว่า
ออนซ่อน สวัสดีครับพี่น้องครับฝากช่องเอกวีรศักดิ์ด้วยนะครับ
ฝากช่องพี่เอกวีรศักดิ์ด้วยนะคะ
ผมตอนนี้ฝากติดตามทาง Facebook น้ำกันแล้วกันครับ เอกวีรศักดิ์นะครับแล้วก็
กล้องนี้นะกล้องนี้
ทางช่อง YouTube เอกวีรศักดิ์ Official หรือว่าทางเพจ
อาจารย์
เจ๊ตุ่นเขียงหมูนะครับผม เอฟ ซีเอกวีรศักดิ์
ห้าร้อย
เพจเพจเจ๊ตุ่นเขียงหมู
ค่าไทย
นี่ครับผมเอกวีรศักดิ์เจ๊ตุ่นเขียงหมูนะครับ
เนาะค่ะ พี่น้องเกือบหาร้อยแล้ว
ครับผมฝากติดตามด้วยนะพี่น้อง
ไอติมไอติมละลายหมดละ
ค่ะ วันนี้มาหาทางไฟตลกเข้านะคะเมรักเดนนะคะ อืม อ่ะ คลิปนี้ขอยุติไปแค่นี้ก่อนค่ะพี่น้อง